สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคณิตศาสตร์ในชีวิตประจำวันนะคะ ตอนนี้กระแสพี่มากพระโขนงกำลังมาแรงนะคะ วันนี้เราจะไปตามเพลงกันนิดนึงนะคะว่ามันจะเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ของเราอย่างไรนะคะ ไปชมกันเลย
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอ๊ยปวดท้อง โอ๊ยพี่มากค่ะ
ฮะนาคเป็นอะไร
โอ๊
นาค
ย
นาคเป็นอะไร
ปวดท้องลูกจะออกแล้วไปซื้อขวดนมให้ลูกหน่อย
จ้าจ้าเดี๋ยวพี่จะรีบไปรีบมานะรอแป๊บนึง
จ้ะ โอ๊ยเร็วๆนะโอ๊ย
เฮ้ย ไม่ได้เราเป็นผู้ชายเราจะซื้อขวดนมได้ไง เอางี้ดีกว่า โอ้ย
สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะคุณลูกค้าคนสวย
เราก็ว่าจะมาซื้อขวดนมนี้ละจ้าเอาตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้ห้าสิบบาทค่ะ คุณลูกค้าต้องการภาษีมูลค่าเพิ่มไหมคะ
เอาค่ะ
ตัวนี้ราคาสินค้าห้าสิบบาท ภาษีสามบาทห้าสิบสตางค์นะคะ รวมเป็นห้าสิบสามบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ
ค่ะ ปาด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  ผ่อนส่งไม่ได้เหรอคะมันเยอะขนาดเนี้ย
ของซื้อของขายนะคะจะมาต่อได้ไงเนี่ย
อืมแม่ค้าใจดำทำกับคนท้องคนไส้ได้ลงคอ อะไร
ตังค่ะ จะเอาไม่เอาคะ
สี่สิบบาทได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ ไม่ใช่ตลาดสดนะคะ
ไม่ได้ ที่หนูเนาะ อ่ะเอาไป
รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวออกใบกำกับภาษีให้ค่ะ
จ่ายห้าสิบยังจะได้รออีก
ทำอะไรเหรอคะ
ลูกค้าซื้อขวดนมขวดนี้นะจ๊ะห้าสิบบาท ออกใบกำกับภาษีด้วยจ้า เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ
เป็นขวดนมใช่ไหมคะสีฟ้า
ค่ะ
รอสักครู่นะคะ เสร็จแล้วค่ะใบกำกับภาษี
ใจจ้า
โอ้ยรอนานจุงเบย โอ้ยรอนานจุงเบย
มาแล้วค่ะคุณลูกค้า นี่นะคะขวดนม ส่วนนี้ใบกำกับ ภาษีทำไปเสร็จรับเงินนะคะ
จ้า รอนาน
ขอบคุณนะคะที่อุดหนุน
ท้องก็ปวดขี้ก็ปวดขี้ก็ปวด
พี่รู้ไหม ฉันออกไปรอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลยนะ
ถ้าคุณคิดว่าหนังเรื่องนี้จะเป็นหนังที่เล่าถึงตำนานแม่นาค เหมือนที่เคยมีมา
พี่มากค่ะ
คุณคิดผิดแล้ว
นะพี่มาแล้ว อ่ะลงมาแล้ว
พี่มากไอ้แดงหิวนมแล้วพี่มากรีบชงนมให้หน่อย
อ่ะงั้นรอแป๊บนึงนะ
โอ้ยอย่าร้องนะลูกนะ
นะหมอเขาบอกพี่มาว่า การชงนมอ่ะให้ใช้นม สี่ช้อน โอ้เปิดยากจังเลยเนาะของสมัยนี้ อ่ะยี่สิบบาท ตวงนมก่อนเขาบอกว่านมสี่ช้อนต่อน้ำสี่ออน หนึ่งนับช่วยกันนะนะมันจะหลง
สอง
สอง
สาม
สาม อ่ะสี่ต่อไปใส่น้ำน้ำสี่ออน
น้ำสีออน เอานมหนึ่งช้อน
ออนคือยังไง
ออนไม่ใช่โยน
ฮะ
เป็นออน
ออนออนยังไงอ่ะ อะไรคือออนเนาะเทไปแล้วกันไม่ตายหรอก
มันมีที่อยู่นี่ไงลองดูสิ
อ๋อนี่เหรอ เอาถึงสี่พอดีได้ไหม
อ่ะ
เร็วๆหน่อยสิไอ้แดงมันร้องแล้วนี่
ใจเย็นๆดีนะ เดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวใส่ไปแป๊บนึง
Con los terroristas.
มาแล้วจ้าลงมาแล้ว อ่ะ เดี๋ยวพ่อลองชิมก่อนนะไอ้แดงมันอร่อยไหม อ้าวสดชื่นจริงๆอ่ะกินเลยไอ้แดงกินให้หมดนะ งั้นเดี๋ยวพี่ไปทำงานต่อก่อนนะนะ
จ้า
พี่มากพระโขนง
ค่ะสำหรับรายการคณิตศาสตร์ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็ขอจบรายการลงเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่อาทิตย์หน้า บ๊ายบาย
มาไปรุ่นเลยได้เลย อืมนะอะไร โอ้ย อ่ะพอแล้ว
หนึ่งสอง action
ปาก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  ลืมวะ ตรง อู้ปากก็เต็มแล้วลืมเรา
Con los terroristas.
ที่เกาะสมุยมันมีอะไรที่ทำให้คุณนั้นต้องอยากไป ที่ทำให้คุณนั้นต้องติดใจ มาชวนผม We want to know about paradise. This time it's really hard to find. Sunshine is rising all the time at เกาะสมุย.